อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอมมี่วาไรตี้นะคะนี้กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้เข้าสู่ช่วงเข้าครัวกับเอมมี่ค่ะหลังจากที่ห่างหายไปนานไม่ค่อยมีเวลาเข้าครัวสักเท่าไหร่เลยแต่วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆนะมาทำขนมไทยกันนะนะคะหลังจากที่ช่วงหลังๆมาเนี่ยมี่ก็นำเข้าอุปกรณ์ทำขนมมาค่อนข้างจะเยอะแยะมากมายเลยหนึ่งในนั้นที่เรานำเข้ามาก็คือถ้วยขนมถ้วยซึ่งจริงๆจะบอกว่า ขนมถ้วยเนี่ยเป็นหนึ่งอย่างที่เป็นขนมไทยหนึ่งอย่างที่มี่ชอบทำกินมากๆเลยแล้วก็คิดว่าบางคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยก็มีความรู้สึกว่ามันโหยหิวมันโหยหาอยากจะกินอยากจะทำแต่บางคนก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยมันทำยังไงทำยากแค่ไหนซึ่งจริงจะบอกว่าเป็นอะไรที่ทำง่ายที่สุดเลยแล้วก็แค่ขอมีจริงๆถ้วยอะไรก็ใช้ได้แหละแต่เราอ่ะคนแบบขายของอุปกรณ์ทำขนมอ่ะเราก็จะต้องมีถ้วยสวยๆในการทำเนาะจะบอกว่าจริงๆเนี่ยตัวมี่อ่ะตอนที่ย้ายมาใหม่ๆเลยเนี่ยเราก็นำถ้วยมาด้วยถือถ้วยขนมถ้วยนะมาด้วยซึ่งเป็นถ้วยขนมถ้วยรุ่นเก่าที่มันอันเล็กๆอ่ะสีจะเป็นสีน้ำเงินซะส่วนใหญ่แบบนั้นเลยเนาะแล้วตอนนี้มี่นำเข้ามาก็จะเป็นพวกสีแฟนตาซีอ่ะเออสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีส้มคือมีมาหมดเลยเนี่ยมี่จะให้ดูตัวอย่างนะนี่ก็คือจะเป็นถ้วยขนมถ้วยที่มี่นำเข้ามาจะเป็นสีแบบนี้เออสีแบบว่าสีแบบเป็นแฟชั่นน่ะซึ่งนำเข้ามาเนาะก็จะถ้วยมันก็จะใบใหญ่กว่าถ้วยรุ่นเก่าด้วยวันนี้เราจะมาบอกสูตรทำขนมถ้วยให้เพื่อนๆหลายๆคนที่อยู่ต่างประเทศทำกินกันแล้วก็จะมานำเสนออุปกรณ์ทำขนมด้วยว่าสิ่งที่จะต้องใช้มีอะไรบ้างจริงๆจะบอกว่าตอนนี้กำลังนึ่งเลยนะสองชั้นอยู่ตอนนี้นะคะยังไงก็เดี๋ยวมี่จะพามาชมว่าวิธีการทำทำยังไงแล้วก็ส่วนผสมมีอะไรบ้างยังไงฝากติดตามด้วยค่ะ
เราก็มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยเนาะเริ่มต้นจากตัวแป้งก่อนนะคะก็จะมีแป้งข้าวเจ้าครึ่งถ้วยนะคะแป้งเท้าสามช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บหนึ่งถ้วยหางกะทิหนึ่งถ้วยน้ำใบเตยหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะทีนี้ก็จะมาดูส่วนผสมของตัวหน้านะคะก็มีน้ำกะทิเนาะแป้งข้าวเจ้าสองช้อนโต๊ะนะคะเกลือครึ่งช้อนชาแล้วก็เนื้อมะพร้าวนะคะใส่เท่าไหร่ก็ได้เลยค่ะ ก็มาเริ่มต้นกันเลยอะนะคะเตรียมภาชนะหนึ่งใบมานะคะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งเท้าเนาะ ตามด้วยกะทิค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะใส่ น้ำใบเตยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ จริงๆอยากจะให้สีเข้มขึ้นอีกนิดให้ใส่สีเขียวลงไปได้เลยตอนนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้เราขยำไปเลยค่ะ ขยำให้ละเอียดที่สุดให้เนียนที่สุดเลย ขยำไปจนละเอียดหมดแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆพักแป้งนี้ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็เตรียมภาชนะอีกหนึ่งใบนะคะ ตามด้วยกะทิค่ะ แป้งข้าวเจ้านะคะ และก็เกลือค่ะ ส่วนผสมตัวนี้จะเป็นการทำตัวหน้าของอ่าตัวกะทิที่โรยหน้านะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาคนให้เข้ากันเลยค่ะ อาจจะใช้เวลานิดนึงเนาะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะพักไว้ค่ะ ก็จะมาเตรียมตัวนึ่งขนมถ้วยกันเลยเนาะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำในซึ้งอะนะคะ แล้วก็ให้เอาถ้วยขนมถ้วยเรียงลงไปเลยค่ะ เรียงเพื่อที่จะนึ่งไปก่อนหนึ่งรอบ เพราะว่าเวลาเราใส่แป้งลงไปเนาะ มันจะได้ไม่ติดค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาตัวแป้งอะนะคะ ก่อนที่เราจะหยอดเนี่ยให้เพื่อนๆคนคนคนท้ายมันด้วยนะ เผื่อมันจะติดก้นอยู่เนาะ แล้วของมี่มันจะมีเนื้อมะพร้าวอยู่ด้วย มี่พยายามที่จะเอาใส่เนื้อมะพร้าวให้มันเท่าๆกันนะคะ เวลาใส่เนี่ยแนะนำว่าอย่าใส่เยอะ เพราะว่าเราจะต้องเหลือเนื้อที่เพื่อที่จะใส่ตัวหน้ามันด้วยเนาะที่เราหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราจะใช้เวลานึ่ง สิบสองถึงสิบห้า นาทีในชั้นแรกนะ แต่จะบอกเพื่อนๆว่าเวลาเราเปิดปิดฝาหม้อให้เอาผ้าขาวบางนะ เช็ดฝาหม้อทุกครั้งที่เปิดและปิดนะคะ อย่าให้น้ำหยดลงไปในขนมถ้วยเด็ดขาด เห็นหน้าตากันรอบแรกแล้วใช่ไหม เราจะเห็นเนื้อมะพร้าวที่มันโชว์ขึ้นมา เราไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าเราจะมีกะทิราดลงไปอีกทีนึงเนาะ ทุกครั้งที่หยอดอะไรก็ตามนะ อย่าลืมคนก้นมันด้วยนะ เดี๋ยวมันจะนอนอยู่ใต้ก้นเนาะ พอหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปิดฝาหม้ออย่าลืมนะคะ อย่าลืมใช้ผ้าเช็ดฝาหม้อทุกครั้งเนาะ เราก็มาดูผลงานขนมถ้วยของเรากัน เป็นยังไงบ้างหน้าตาดีเชียว เสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆตักไปพักไว้นะ ให้มันเย็นถึงจะมาตักมาตัดมากินนะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้มันยังเละอยู่อย่าเพิ่งไปตัดมันเชียว
ค่ะเป็นกันบ้างเอ่ยหลังจากที่ดูคลิปการทำขนมถ้วยไปแล้วทำไม่ยากเลยใช่ไหมส่วนผสมก็มีไม่เยอะต้องใจเย็นๆนิดนึงนะไม่ใช่ดูนี่มีทำได้ทั้งหมดสองเซตนะจ๊ะนี่เลยนี่มีถาดเล็กแล้วก็ถาดใหญ่ด้วยนะส่วนมี่จะบอกว่า ตัวที่มันเป็นตัวแป้งข้างล่างนะมี่ใส่มะพร้าวมะพร้าวอ่อนน่ะจะให้ดูว่ามี่ใช้ตัวไหนนี่เลยนะคะเป็นของอร่อยดีคือจะบอกว่าเนื้อข้างในนะคือมันจะเป็นมะพร้าวที่มันเป็นกับมะพร้าวอ่อนๆเลยนะนี่มี่ใช้ทั้งกระป๋องเลยนะจริงๆใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะให้เพื่อนๆลองไปทำดูเนี่ยนะหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะส่วนอันนี้จะให้ดูจ้ะนี่ อันนี้ก็คือจะเป็นเซตนึงอีกเซตนึงซึ่งเป็นถ้วยขนาดใหญ่ไม่ใช่ดูความแตกต่างนะนี่ นี่เห็นไหมจะเป็นถ้วยขนาดนี้กับอันนี้แล้วรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเก่ารุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะก็เวลากินก็เต็มปากเต็มคำไม่อยากจะคือตอนนี้จะชิมให้ดูแล้วก็จะให้ดูว่า เนื้อมันนะนี่ นี่เพื่อนๆข้างในนะจะเป็นมะพร้าวแบบมะพร้าวอ่อนข้างในอ่ะเออ อืม ให้ดูข้างใน คือจะบอกว่ามันฟินมากถ้าคุณได้ทำกินเองนะและนี่ก็เป็นการทำขนมถ้วยที่ง่ายที่สุดเลยเพื่อนๆลองไปทำดูรับรองอร่อยแน่นอนและนี่ก็เป็นสูตรการทำขนมถ้วยนะคะต่อไปจะเป็นการขายของละขายของของมี่คืออะไรในวันนี้จะบอกว่า สิ่งที่หายากเวลาทำขนมนะในการทำขนมถ้วยเนี่ยสิ่งที่หายากก็คือแป้งเท้ามี่จะบอกว่าแป้งเท้าเนี่ยบางรัฐหาง่ายบางรัฐหาไม่ได้เลยจ้ะมี่นำเข้าแป้งเท้ามาด้วยนะถ้าใครสนใจนะหรือว่าหาซื้อไม่ได้ ส่งข้อความหามี่มี่ส่งให้ได้เลยนะแล้วอีกอันที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บจ้ะเออนี่เลยน้ำตาลปี๊บถามว่าใช้น้ำตาลแบบน้ำตาลทรายทำได้ไหมมันก็ได้แต่มันรสชาติมันไม่ได้เหมือนแบบเฮ้ยต้นฉบับของเขาที่ทำมาคืออร่อยมากนี่คือน้ำตาลนะคะน้ำตาลมี่ก็นำเข้ามาถ้าใครสนใจก็หาซื้อสั่งอ่ะส่งข้อความหามี่ได้มี่สามารถส่งให้ได้เลยแล้วอีกอันหนึ่งที่มี่เพิ่งจะนำเข้ามานะนี่เลย เนี่ยนะจ๊ะก็จะเป็นไม้พายไม้พายอ่ะสะไม้พายเดี๋ยวมี่ให้ดูมีสองสามไซส์นี่มี่จะให้ดูไม้พายเนี่ยนะนี่คือไม้พายตักขนมถ้วยนะคะที่มี่นำเข้ามามีสองไซส์มีไซส์สิบ สิบเซนแล้วก็ไซส์สิบสามเซนซึ่งมันจะใช้ตักขนมถ้วยโดยตรงจริงๆมี่ก็เคยเห็นเขาใช้แบบเป็นเป็นแบบนี้แต่เป็นสแตนเลสอะซึ่งมันก็เนาะมันใช้ได้แหละเพียงแต่ว่าเวลาเราทำขนมไทยเนาะ feel ของคนทำขนมอะมันก็อยากจะได้อะไรที่มันเป็นไทยๆนี่เลยมี่จะบอกว่าเป็นการที่ใช้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเวลามันตัดออกมามันจะพอดีเลยนะแล้วก็ที่เอามาเนี่ยมันก็ต้องขายคู่กับถ้วยขนมถ้วยด้วยนี่นะคะถ้าใครสนใจถ้วยขนมถ้วยด้วยแล้วก็ไม้พายแล้วก็ น้ำตาลเอยแป้งเท้าเอยถ้าหาไม่ได้ส่งข้อความหามี่มี่ส่งให้ได้ทันที นี่ก็คือการขายของอย่างที่บอกแหละว่ามี่เป็นแม่ค้าเนาะก็ทำคลิปวิดีโอช่วงหลังๆมามันก็จะต้องเป็นอะไรที่โฆษณา present ในสิ่งที่เราทำที่เราขายอยู่ด้วยเนาะก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆถ้าใครสนใจก็แวะเข้ามาดูเนาะแล้วก็จะบอกอีกอันนึงนะคะว่าช่วงนี้นะคะมี่ก็จะทำ ทำอ่า เกี่ยวกับการโฆษณาเรื่องเกี่ยวกับ ของนำเข้าหรือว่าขายของอะไรบ้างมี่จะบอกว่าช่วงนี้นะมี่ก็จะไปลง TikTok ด้วยแล้วก็เอามาลงในในอ่า story อ่ะ story ในอ่าใน YouTube อ่ะนะคะถ้าใครอ่าชอบคลิปวิดีโอสั้นๆแล้วก็เห็นความอ่าเห็นของที่เอามาขายด้วยแล้วก็เห็นมุมมองของมี่ในบางมุมที่มี่มีบางคนอาจจะไม่ได้รู้จักมี่จริงๆว่ามี่เป็นคนยังไงในในอ่าใน story เนี่ยจะรู้เลยว่ามี่อาจจะเป็นประมาณนี้คือเป็นคนที่แบบสนุกสนานแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายด้วยเนาะลองเข้าไปดูนะคะอ่า story ของ YouTube รับรองสนุกสนุกทั้งนั้นเลยเนาะโอเคล่ะวันนี้มี่มาขายของด้วยแล้วก็มาบอกด้วยว่าวิธีการทำขนมถ้วยเนี่ยสูตรการทำทำยังไงนะคะแล้ววันนี้นะคะมี่ก็อยากจะมาขอฝากคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของมี่แล้วก็สนับสนุนมี่ไม่ต้องซื้อก็ได้เข้ามาดูแล้วก็แค่แชร์ก็พอนะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจมี่ทุกคนเลยค่ะวันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะกับวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ